พบแม่ค้าท่านหนึ่งมาอัปเดตรูปภาพใหม่ๆให้กับบลิงได้ดูแล้วจ้า หลังจากที่ปล่อยให้เพื่อนๆนะคะ ได้มาอวดภาพรูปแซ่บๆค่ะของน้องลิซ่าในวันพักผ่อนนะ กันแบบชิลๆสบายๆค่ะ ล่องเรือยอชต์กลางทะเลตะลิก็คือน้องเล็กสุดเลยนะคะ ดูมีความสนุกสนานกันมากๆเลยทุกคนค่ะ และก็ล่าสุดมีการมาอัปเดตรูปภาพนะ ขายของให้กับทางเซรีน โอ้หุ่นเธอก็ดีๆค่ะ กระเป๋าหมวกเสื้อผ้าหน้าผมคือเข้ากันหมดเลยเนาะ สมแล้วค่ะกับที่เธอนั้นมีหุ่นแบบนางแบบเลยนะคะ ใส่อะไรก็สวยค่ะ น่าซื้อตามไปหมดเลยเนาะ แน่นอนค่ะว่าถึงแม้ว่าช่วงนี้จะดูเงียบๆนะคะ แต่ว่าจริงๆเนี่ยงานของน้องลิซ่าก็คือเพียบเลยค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าเพิ่งจะเห็นคุณพ่อ JC Babin นะคะ ออกมาบอกด้วยเหมือนกันว่าแคมเปญของน้องลิซ่าค่ะ ที่ไปถ่ายทำกันที่ปารีสตอนนี้ใกล้เสร็จแล้วนะคะ ก็มันอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายค่ะของการผลิตนะคะ แล้วก็จะมีกำหนดฉายในเดือนมกราคมปีหน้า ว้าว รอเลยนะคะ ลูกสาวค่ะมีงานต่อเนื่องกับทางบุลการีค่ะตลอดเลยค่ะ ส่วนความเคลื่อนไหวอื่นๆนะคะ ก็เห็นมีงานของโรเซ่ค่ะ ที่มีการไปถ่ายให้กับทาง Tiffany & Co มาอยู่ด้วยเหมือนกันนะคะ เห็นคุณแมงค่ะที่เป็นช่างแต่งหน้าของสาวๆแบล็คพิงค์นะคะ มีการมาอัปเดตเบื้องหลังลงให้ดูด้วย แต่ที่ตลกสุดเนี่ยไม่ใช่เรื่องงานนะ แต่เป็นความน่ารักของเจ้าแชงค่ะ ที่เอาโมเมนต์นะคะผ่าฟันคุดค่ะแล้วแก้มบวมค่ะมาอวดบลิงค์ด้วยเหมือนกันนะคะ โอ้ยคนสวยค่ะ มีการมาฟ้องบลิงค์นั่นเองนะคะ เจ็บมากไหมคะนั่น อาจจะแบบว่ากินข้าวไม่อร่อยอยู่หลายวันอยู่เหมือนกันนะคะ คุณผู้ชมก็เป็นห่วงเธอค่ะ เธอก็มีการมาอัปเดตนะความเคลื่อนไหวในเรื่องราวส่วนตัวให้กับบลิงค์ได้ทราบกันด้วยเหมือนกันนะคะ เรียกว่าก็น่าเอ็นดูเนาะแอดก็เอาอัปเดตข่าวสารนะคะของสาวๆแบล็คพิงค์มาฝากค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้า